สวัสดีครับมาพบกับเต้ช่อง PT.B13 เหมือนเดิมนะครับน้องวันนี้เต้ก็จะมาอยู่กับเกม Roblox ครับใน map Farmstead นะก็ยังอยู่กับ map นี้อยู่นะครับพอดีเต้จะพาไปทำสัตว์เลี้ยงเนาะสำหรับสายเปย์นะครับที่เราจะซื้อของให้เพื่อนข้างบ้าน หรือซื้อให้เพื่อนในบ้านเรานั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเต้จะพาไปดูนะเมื่อวานเต้ก็มีเทรนเนอร์นะครับที่มาสอนโอ้โหเอาแบบซะงงงวยกันเลยทีเดียวเชียวนะและก่อนที่จะไปนะแถมยังจะมาบอกด้วยนะว่าตกลงเต้รู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตกลงเต้จะรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องนะครับน้องๆก็เดี๋ยวไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับอ่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะสอนวิธีการที่เราจะเปย์ของในบ้านของเราก่อนนะครับให้ให้สามารถไปโยนของบ้านคนอื่นเขาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเต้ขอจัดจัดระเบียบกล่องก่อนแป๊บหนึ่งนะ คือตอนนี้คลังแม่งแบบเยอะมากครับแล้วก็เดี๋ยวว่าจะต้องไปอ่าพอดีมีน้องเขาสอนมานะเกี่ยวกับการเอาของไปไว้ในที่ตั้งร้านนะครับน้องก็ได้ได้หลายชิ้นอะประมาณนี้นะครับถามว่าเต้ก็ก็รู้เรื่องแล้วล่ะแต่เต้ก็ทำเป็นงงๆไปไง <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูว่างงจริงงงปลอมนะครับน้องก็มาถึงปุ๊บเดี๋ยวเราอันนี้ก่อนดูช่องดูช่องก่อนนะคือเอาจริงๆเราเต้เคลียร์ช่องอะแบบว่าคือมันเยอะอะไอเนี่ยไอโซโลอะไรเนี่ยคือขนาดช่องมันเยอะมากเลยนะมันยังเต็มไวมากนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างคือเราต้องเก็บไว้ไงเนอะอย่างพวกหินพวกอะไรพวกเนี้ยเพราะเวลาแบบพอเราเก็บรื้อฟาร์มพอเรารื้อฟาร์มเสร็จเราจะไม่ค่อยเจอพวกมันแล้วครับก้อนหินนอกจากจะต้องไปบ้านคนอื่นเขาแต่บ้านคนอื่นเขาเราก็แค่ช่วยเนอะได้แค่ อี เอ็กซ์ พี เฉยๆนะครับก็อันนี้เดี๋ยวมาดูแล้วกันงั้นเดี๋ยวเต้จะใช้เตาอบแล้วกันครับพอดีเต้จะต้องซื้อเตาอบนะทำ quest พายแอปเปิลนะครับก็เดี๋ยวหาหาตู้อบแล้วกันนะนี่ตู้อบราคา สามพัน เนี่ยเห็นไหมเอาตู้อบแล้วกันนะครับก็ถ้าสมมุติว่าเต้จะซื้อตู้อบนะเออแล้วจะไปเปรย์บ้านอื่นนะครับ <laughs> หรือว่าไปให้น้องบ้านอื่นนั่นเองเราก็สามารถทำด้วยกันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเต้ขอซื้อเต้ซื้อสักห้าอันไปเลยแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่เลื่อนไปซื้อห้าอันเลยนะซื้อกดทีละอันทำไมวะเนี่ยก็มันจะมีทางซ้ายมือเห็นไหมน้องๆที่มันจะมีเขียนภาษาอะไรไม่รู้อะเป็นอะไรเอ่ยสามตัวนะเอาง่ายๆนะ มัน <laughs> ก็คือภาษาไทยเนี่ยเนาะก็อันตรงกลางครับติ๊กไปเลยแล้วกดเห็นไหมมันก็จะเป็นกล่องนี่เป็นกล่องเป็นฐานที่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูนี่มันไม่มีแล้วเห็นปะคือตอนนี้มันก็มาอยู่ในกระเป๋าได้แล้วครับพร้อมที่จะไปเปย์คนอื่นเรียบร้อยก็คืออันนี้นี่เองครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ถ้าเราไปขุดอะ ตามบ้านเราอะมันก็จะได้ของไอ้พวกนี้เหมือนตกแต่งบ้านมาหลายอันนะเต้ก็ขายทิ้งไปหลายอันนะครับ ยี่สิบสามสิบ บาทเองนะราคามานี้ นี่ก็โยนให้เพื่อนง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้ เป็นไง เห็นปะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะใช้ สมมุติว่าเราเป็นคนโดนเปมาอย่างนี้นะ เราก็กดเก็บอันนี้มานะครับ แล้วก็กดใช้ มันก็จะไปอยู่ในโซน ที่ เราสร้างบ้าน <laughs> ประมาณนี้ นี่ไง กดใช้อันกลางนะน้องๆ ก็กดอันล่างมันจะแยกครับ เพราะว่ามีหลายชิ้นไง นี่อันนี้ตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ในบ้านละ ก็โอเค งั้นเดี๋ยวเต้พาไปดูวิธีการทำ สัตว์เลี้ยงมั่งละกัน ไอสัตว์สุ่มที่มันวิ่งตามเราเนี่ยเห็นปะ พอดีเต้ก็ไปปล้น เอ่อ น้องคนหนึ่งในเกมนะครับ น้องก็ปล้นควายมาตัวหนึ่งนะ <laughs> เอาน้ำผึ้งไปแลกกับควายมานะครับ เห็นว่าน่ารักเชียวถ้าเราเป็นเกษตรกรเราต้องเลี้ยงควายครับน้อง อ่ะอีกวิธีหนึ่งครับก็คือสัตว์เลี้ยงที่เราไปสุ่มน้องที่ไข่นะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า อ่ะโอเคครับ พร้อมลุยแล้วนะ ก็ไปเลย แล้วก็เต้อ่าจะหาควายเพิ่มนี่แหละนะ เผื่อจะได้คืนน้องเขานะครับ <laughs> ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวนี่เต้สุ่มไว้สองใบน้องๆโอ้โหสุ่มได้แต่เป็ดแต่ไก่นะ นี่นี่อีกสองใบนี้นะ ไอตัวไข่ใบเขียวนั่นนะมันจะมีโอกาสได้ควายนะครับ นี่อันนี้ได้อีกแล้ว ได้แต่นกแต่เป็ดแต่ไก่อะไรก็ไม่รู้นะ เห็นไหม <laughs> ดูดิ อ่ะโอเค อ่ะช่างมันเถอะจะนกจะเป็ดจะไก่อะไรช่างมาละ นี่อ่ะสุ่มไว้ครับหนึ่งนาทีถึงบอกไม่ต้องทำอะไรกันเลยนะ ก็เดี๋ยวนี่เจ๊จะลองขายของก่อนนะครับ น้องเขาบอกเลยตอนแรกนะ ที่เราคุยกันคือเราพิมพ์คุยนะ บอกเต้นี่เลยเปิดเข้าไปค่ะ เอาสัตว์เลี้ยงลากเข้าไปนะ แต่เราไม่ต้องกดขายนะคะ เรากดยกเลิกค่ะ อ่ะโอเค แต่ตอนนี้เต้ขอขายก่อน เพราะว่าเต้ไม่ชอบแบบคลังมันมันรกและดูเหมือนเหมือนจะแหลกด้วยหรือเปล่า <laughs> พอมันยิ่งเยอะมันจะดูแหลกหรือเปล่าเต้ก็เพราะว่าสัตว์อ่ะคือเราไม่ได้ใช้อะไรมากมายครับ และยิ่งเต้แบบ ตอนเราเก็บฟาร์มแบบเต้ไม่เคยใช้เอาสัตว์มาช่วยเลยครับเต้รู้สึกแม่งวุ่นวายเกะกะมากเลย <laughs> ก็นี่เดี๋ยวมาดู อันนี้ขายทิ้งจริงนะ อันนี้ขายทิ้งจริงๆ คือมันเกะกะครับ ก็ต้องเต้ขอขายทิ้งไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า มันจะรกก็ดี รกไม่เท่าไหร่ มันดูแบบเวลาเราเปิดอะไรมันจะดูแหลกๆหน่วงๆหรือเปล่า อันนี้คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ขายไปก่อน ขายสักห้าตัวก่อนก็ได้เนาะ เพราะว่าครั้ง เพราะว่าตอนแรกน้องบอกว่าเต้ดูดีๆนะมันอยู่ข้างล่างนะ ใช่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย เต้บอกว่าเลยบอกว่าสัตว์เลี้ยงเต้มีไม่เยอะครับ เพราะก็ไม่ค่อยสุ่มด้วย อันนี้ที่มาสุ่มเพราะจะเอาควายนะ <laughs> ก็ขายทิ้งตลอดครับ อ่ะเรามาดูเลยละกัน ก็คือพูดง่ายๆว่าน้องบอกว่านี่เลย ถ้าเราจะเอาสัตว์เลี้ยงนะ ให้คนอื่นหรือเราจะเอามาถือนะครับ เราก็กดเข้าไปกดขายหนึ่งทีนะครับ อ่า แล้วเราก็ลากลากไปเลย เออลากสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการที่จะให้เขาหรือเราจะมาถือหรือจะไว้ตัวเราอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตอนนี้มันจะไม่มีฐานจะลากใครไม่ได้ใช่ไหมอ่าลากไปเลยครับหนึ่งทีอย่างงี้ อ่า น้องบอกกดยกเลิก ภาพ นี่ เรียบร้อย ไม่ได้อะไรครับน้อง อันนี้ อันนี้เปิดให้ดูเฉยๆนะ คือเราอ่ะจะต้องทำแบบนี้ครับน้อง เดี๋ยวจะบอกให้นะ ก็คือ อ่า อันนี้เห็นปะมันไม่มีเห็นปะ ที่เต้เปิดให้ดูเนี่ยมันยังไม่มีเห็นไหม เออ แล้วแบบพอ เราก็จะต้องลากสัตว์เลี้ยงไปนะครับน้องๆ เห็นปะลากสัตว์เลี้ยงไปที่ขายเหมือนเดิมอ่ะ เออ ประมาณนี้นะ แต่ไอ้ที่กดกากบาทอ่ะ ไม่ได้กดกากบาททางขวา กดไอ้ตรงซ้ายเรานี่ เห็นปะมันจะเปลี่ยนเป็นช่องสัตว์เลี้ยงเห็นปะ จากช่องสัตว์เลี้ยงเสร็จมันจะเป็นช่องกระเป๋า แล้วเราก็ลากกลับมาครับ อืม ลากไอ้งูนะกลับมาเรียบร้อยแล้ว เห็นปะ แค่นี้อยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยละ <laughs> ตอนแรกนะ เมื่อวานนะ เทรนเนอร์ได้ train นะ เอาว่าเป็นชั่วโมงอ่ะน้อง และอันนี้เดี๋ยวเราต้องเก็บไอ้สองช่องนี้ก่อนนะ คือเราลากมาสวาปมันไม่ได้ครับ ดี เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดู เราก็เอาปลาเก็บไปก่อน อืม ไปไกลๆก่อน ห่างๆไกลหน่อย อ่า โอเค กลับบ้านดีกว่า <laughs> เพื่อ เพื่อความปลอดภัยนะครับ กลับบ้านมา มาโยน มาโยนในบ้านดีกว่า นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเต้ต้องลากปลาเก็บก่อน อันนี้โยนให้ดูเลย เห็นปะ โยนได้แล้ว เห็นปะ จากตอนแรกมันโยนไม่ได้นะครับ สัตว์เลี้ยงนะ อันนี้เราก็ให้คนอื่นเขาได้เลยนะ สายเปย์ครับ สายเปย์ต้องรู้อันนี้ <laughs> อ่า นี่เลย งู เห็นปะ แถมแถม มีน้องเขาจะเอางูไหมเต้นะ เต้บอกเลย เต้มีหลายงูมากเลย <laughs> แล้วเต้ก็ขายทิ้ง ไม่รู้จะขายทิ้งไงนะครับ ตอนแรกก็ แต่เอาจริงๆแล้วอะสัตว์เลี้ยงที่มันแพงๆนะ เต้ก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรมากขึ้นนะ มันอาจจะวิ่งไวขึ้นหรือว่าอะไรมากขึ้นก็แล้วแต่เนาะ แต่ส่วนตัวเต้ เต้ไม่ได้ใช้สัตว์เลยไง เต้คิดว่าเราโดบยาเอาเนาะ <laughs> เรามียาโดบนะ ทำเองแป๊บเดียวครับ อันนี้ก็เลยเลี้ยงควายแค่ตัวเดียวพอนะ น้องควายน่ารักดีนะครับ โอเค คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกัน ก็สำหรับสายเปย์นะ ที่แบบอยากให้สัตว์เพื่อนหรือว่า อ่า สมัคร ไอ ดี ใหม่เล่นสอง ไอ ดี จะเอา ไอ ดี เอาของอีก ไอ ดี ให้อีก ไอ ดี นึงอะไรประมาณนี้ก็ลองดูกันได้ครับ โอเค คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกันครับ ก็มาลองทำดูกันละกันนะ ทำได้ไม่ได้ก็ลองดูละกัน <laughs> เดี๋ยวก็ได้เองนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเต้มาสอนตั้งร้านนะ เพราะว่าหลังจากที่มีคนสบประมาทเต้ไว้นะ ว่าเต้ตั้งร้านไม่เป็นนะ เต้มาตั้งให้ดูละกัน โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะ ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ